สวัสดีนะคะเพื่อนพี่ Sirirat Organic Garden นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนมาทำคลิปง่ายๆนะคะคลิปง่ายๆ มันเป็นจะมา พาเพื่อนมาเก็บเมล็ดพันธุ์พริกกะเหรี่ยง อันนี้เป็นบวบ นะบวบของปีนี้เนาะ เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์ อันนี้มันแบบว่า อันนี้คือแห้งเต็มที่แล้วแล้วก็เป็น นี่แล้วก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ สมบูรณ์มากๆเนี่ยนะสมบูรณ์มากๆเพราะว่า สียังคงสีเหมือนเดิมนะคะ ยังคงเป็นสีเหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวจะแกะเมล็ดพันธุ์ให้เพื่อนดูเนาะ นี่ เดี๋ยวจะ ซูมให้เพื่อนดูอ่ะประมาณนี้ นี่ นะ เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์นะ นี่เป็นแบบนี้ ทำไมกล้องไม่ค่อยซูมนี่ ขออภัยนะเพื่อนเนาะ นี่ ซูมได้ประมาณนี้ นะจ๊ะ เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แล้วนะนี่ เพราะว่า อันนี้เป็นพันธุ์พริกกะเหรี่ยงนะพันธุ์พริกกะเหรี่ยง คือพี่สีจะเก็บเมล็ดพันธุ์เอาไว้ อาจจะ ต้อง ข้ามปี หรือเปล่าเพราะว่า อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์มากๆแล้วก็ ตอนนี้คือว่า พี่สิริก็ได้ ลง ต้นกล้าพริกกะเหรี่ยงเนาะก็ได้หลายต้นแล้วนะคะแล้วคราวนี้ พื้นที่ที่บ้านที่กรุงเทพเนี่ย พื้นที่มันน้อยนะคะพื้นที่มันน้อยเดี๋ยวเราต้องเตรียมถ้าเราจะลงเพิ่มเราต้องหากระถาง เอากระถางใหญ่นิดนึงแล้วก็ ปลูกในลงในกระถางนะเตรียมดินนะแล้วก็ ต้องปลูกในกระถางถึงจะมีพื้นที่คราวนี้ อันนี้ก็เป็นเมล็ดพันธุ์ที่พี่สีเก็บเอาไว้แล้วก็ เผื่อไว้นะเผื่อไว้ว่าอาจจะ มีพื้นที่ปลูกหรือว่าจะเอาไป เผื่อเพื่อนๆนะที่ใดเนาะใครที่อยากได้ก็แชร์มานะเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังจะเกิด ต้นที่กำลังจะออกลูกใหม่ก็มีอีกนะตอนนี้ก็เราไว้ไปเก็บเมล็ดพันธุ์เพิ่ม คราวนี้วันนี้จะมาแชร์เรื่องวิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์นะ ไม่ว่าจะเป็นพริกกะเหรี่ยง อันนี้บวบของพี่สิริเอง บวบเหลี่ยมเนาะ เนี่ยปลูกเองนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์ เราไปเตรียมนะ สิ่งที่เราจะเตรียมถ้าเราจะเก็บเมล็ดพันธุ์เนาะ อันนี้เป็นซองซิปสีน้ำตาล ทำไมถึงเป็นซองซิปสีน้ำตาลนะ ถ้าเป็นซองซิปสีน้ำตาลแบบนี้ จะมีเป็นซองที่จะมีการกรองแสงเนาะ ป้องกันแสง ต้องป้องกัน เป็นซองที่ป้องกันแสง UV อันนี้เป็นซองยา ซองซิปซองยาแบบนี้ ในร้านยา pharmacy จะรู้ว่าถ้าเป็นซองซิปสีน้ำตาลแบบนี้เพื่อเป็นซองกรองป้องกันแสงนะ ป้องกันแสง ป้องกันความร้อนนะ ป้องกันแสง UV อันนี้จะเป็นซองชนิดที่ดี ซองซิปนะคะ เราก็เอามาเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ นี่ เราต้องให้ซองมันแห้งนะคะ พี่สิจะยังไม่เอาผิวเขาออกนะ จะไว้กับผิวแบบนี้เลยนะ เพราะว่าอันนี้มันแห้งแล้วนะ เราสามารถที่จะเก็บไว้ได้เป็นปีเนี่ยนะ แล้วเก็บลงไปในซองซิปแบบเนี้ย เนี่ย เก็บลงไป แล้วเราจะนำไปเก็บไว้ในอุณหภูมิที่มันปกติก็คือตู้เย็น ไปไว้ที่ใต้ช่องฟิตนะ ใต้ช่องฟิตนะ ไม่ใช่ในช่องฟิตนะ ใต้ช่องฟิตนะ เนี่ย ใต้ช่องฟิตจะมีอุณหภูมิที่คงระดับไม่เย็นมาก แล้วก็ไม่ได้เย็นเป็นไอซ์ แต่ว่าอุณหภูมิที่ปกตินี่พี่ศรีก็จะใส่ลงไปในนี้ ในซองซิปนี้เลยนะ แล้วเราก็จะไปไว้ใต้ช่องฟิตนี่นะ หรือท่านจะแกะเป็นเมล็ดออกมาก็ได้นะคะ แต่เนี้ย อันเนี้ยพี่สิริมันตากแห้งดีแล้วเนาะ พี่สิริก็จะเก็บไว้ในซองซิปแบบนี้ ที่เป็นซองซิปสีน้ำตาลเพื่อป้องกันแสง UV แบบนี้ เสร็จนะ เนี่ยเราต้องไล่ลมออกให้หมดแบบนี้นะ ไล่ลมออกให้หมดนะคะ ไล่ลมออกไปให้หมดแบบนี้นะ ซองก็จะรีบๆอย่างนี้ เสร็จ เราก็ไปหาภาชนะแบบนี้มา จะเป็น ขวดโหลแบบนี้นะคะขวดโหลแบบนี้ใสๆแล้วมีฝาปิดนะ เนี่ยขวดโหลที่มีฝาปิดแบบนี้ เราก็จะนำ เนี่ย แล้วเราเขียนหน้าซองไว้ด้วยนะว่าพริกพันธุ์อะไรนะแต่นี้ของพี่สิริมีแค่นี้ก็จำได้ ใส่ลงไปใน ขวดโหลแบบนี้นะคะ นี่ คราวนี้วิธีการเก็บเมล็ดพันธุ์สมัยนี้มันจะไม่เหมือนสมัยก่อนเนาะเนี่ยอันนี้เป็นเม็ดพันธุ์บวบ นะพี่สิริก็จะเก็บแบบนี้ แต่อันเนี้ย ก็เริ่มมีดูเหมือนจะมีเม็ดงอกเนาะเดี๋ยวพี่สิริก็จะลองเอาไป เนี่ยประมาณนี้เดี๋ยวจะลองไปเพาะอีกเพราะว่ามันก็มีขึ้นละ ขึ้นมา 2-3 ต้นเนาะ ก็เดี๋ยวไปเพาะใหม่ อันนี้ก็เก็บไว้ นะเพื่อไม่ให้เป็นมอดเนาะ ถ้าเราเอาวางไว้เก็บไว้ในอุณหภูมิที่มันไม่ดีมันจะเป็นมอดเนี่ยแม่เพื่อนมันจะเป็นมอด เราก็เก็บแบบนี้แล้วเราก็ไปไว้ใน อุณหภูมิที่ช่องอยู่ใต้ช่องฟิตอะใต้ช่องฟิตเนี่ย ไปหาโหลแบบนี้นะเพื่อนเนี่ยโหลที่มีฝาเกลียวล็อกแบบเนี้ยมันจะ เก็บความชื้นได้ดีบ้างนะเก็บความชื้นได้ดีมากนะถ้าเป็นขวดโหลแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นขวดพลาสติกอ่ะมันจะไม่ค่อย มันไม่อุณหภูมิมันเก็บไม่ค่อยได้ในระดับเนาะเราต้องเอาขวดโหลแบบนี้นะคะขวดโหลแบบนี้นะ แล้วมันจะเก็บความชื้นได้ดีมากนะคะ ป้องกันความชื้นไม่ใช่เก็บความชื้นป้องกันความชื้นที่จะเข้าไปข้างในได้ดีมากนะอ่ะ คือวันนี้พี่สิริก็พาเพื่อนๆมาทำคลิปง่ายๆนะวิธีการเก็บดูแลเมล็ดพันธุ์นะคะ เนี่ยง่ายๆเลยเบสิกง่ายๆที่จะคือคนสมัยก่อนต้องเอาไปแขวนไว้ ตาม ที่มี ในห้องครัวที่มีควัน จาก ฟืนถ่านที่ทำกับข้าวเนาะคราวนี้ในยุคใหม่เนี่ย มันไม่มีพื้นที่ที่เราจะใช้เตาฟืนเตาถ่านแล้วใช่ไหมเราใช้เตาแก๊สถูกไหมคะเราจะทำอย่างไรที่เราจะเก็บเมล็ดพันธุ์เยอะๆแยะๆเนี่ย ที่เราได้ขึ้นมาที่เราเก็บเราปลูกหลายอย่างถูกไหมคะ เราเก็บเราไปก็ไปหาถุงซิปแบบเนี้ย อันเนี้ย ตามร้านขายยาอุปกรณ์การแพทย์มีนะคะมีขาย นะคะมีขายหรือจะสั่งใน Lazada Shopee มีหมดนะบอกว่าเอาซองซิปสีน้ำตาลขนาดไหนขนาดเล็กขนาดใหญ่อันนี้คือ ไซส์นี้ก็คือ ซองยาใหญ่นะ แต่ถ้าจะเอาไซส์ใหญ่กว่านี้ก็มีอีกนะคะก็มีใหญ่กว่านี้อีกนะคะ เราก็ต้องเขามีหลายขนาด เราก็ต้อง search เข้าไปดูนะคะ เนี่ยเราก็ไปสั่งซื้อมา แล้วก็เอามาใช้นะคะ บางสิ่งอย่างบางสิ่งชาวเกษตรเนี่ยนะเราเป็นเกษตร เราก็ต้องรู้จักพัฒนาและเปลี่ยนแปลงนะและพัฒนาและเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนให้มันตามยุคตามสมัยนะคะ เพราะว่าถ้าเรายังเป็นเกษตรที่ใช้ความเดิมๆนะความเดิมๆอยู่ตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะทันต่อเหตุการณ์บนโลกใบนี้ได้นะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นเราต้องพัฒนานะเป็นไปตามยุคไฮเทคเทคโนโลยีไอทีนะคะที่มีอยู่ในณปัจจุบันเราต้องตามไปนะคะเพื่อที่เราจะเป็นเกษตรที่พัฒนาแล้วนะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ชาวเกษตรที่พัฒนาแล้วนะคะและก็ยังไม่ได้พัฒนาขอให้โชคดี เพราะว่า ประเทศไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเพื่อนๆนะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็หวังไว้เช่นเดียวกันว่าเราจะมีผู้นำที่พาเราไปสู่เป้าหมายที่สุดยอดนะคะไปสู่เป้าหมายที่พัฒนาแล้วนะคะแต่ไม่ใช่พัฒนาแล้วแต่ได้แค่นี้เราต้องการพัฒนาแล้วจริงๆนะคะเพื่อนเราต้องการเป็นคนไทยที่พัฒนาแล้ว เราต้องการเป็นเกษตรกรที่พัฒนาแล้วจริงๆนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าพี่สิริก็เพียงแค่สิ่งเล็กๆ ก็เอามาแชร์นะคะเผื่อเพื่อนๆเกษตร